สวัสดีครับคุณคมกฤษครับ
ท่านเลขาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดนัยและคุณอมรรัตน์ครับ
ครับคุณคมกฤษครับผมจะพยายาม
ค่ะ
ถามด้วยคำถาม แบบชาวบ้านก็แล้วกันนะฮะที่เขาไม่ซับซ้อนมากมายอะไรนักนะครับบางครั้งบางเรื่องเขาก็ไม่เข้าใจ ค่าไฟบ้านเนี่ยปัจจุบัน 4.72 บาท ครั้งแรกบอกว่าจะปรับเป็น 4.77 บาท แต่ล่าสุดเมื่อวานกกพ.ตัดสินใจ แทนที่จะปรับขึ้นกับลดลงแต่ลดเหลือ 4.70 บาทนะครับเท่ากับลดลงไป2สตางค์จากปัจจุบันนะครับที่มันปรับขึ้นแล้วมัน ก็ลดลงมาได้นะฮะ
อืม
ทั้งหมดมันไปเล่นกันที่ค่า FT ที่เป็นตัวบวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ตัวค่า FT ปรับเหลือ 4.70 บาท ค่า FT มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
ค่า FT อยู่ที่90เดี๋ยวนะผมนิดนึง93นะฮะถ้าจำไม่ผิด
อืม
เหลือ 93 น่าจะเหลือ 91ไหมฮะ
จากเดิม 93 หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
ค่า FT เดิมใช่ไหมคะอืม
ค่า FT เดิม
ใช่ครับ FT เดิม93
อืม
ตอนเป็น 4.72 บาท เนี่ยค่า FT มัน
93
93 สตางค์นะครับแต่คราวนี้พอปรับลดลงมาเหลือ 4.70 บาท ค่า FT เนี่ยมันจะ
เหลือ 90 91
91 สตางค์
เหลือ 91 นะฮะเหลือ 91 สตางค์นะครับ
19ใช่ครับ
ใน 91 สตางค์ด้วยความเคารพฮะที่ชาวบ้านที่เขาอยากรู้นะ มันประกอบด้วยหลายส่วนแต่ส่วนหนึ่งละเอาไปผ่อนหนี้ที่ติดค้างอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่เขาแบกรับต้นทุนแทนเราไปก่อนนะครับ ใน 91 สตางค์เนี่ยแบ่งไปผ่อนหนี้กับกฟผ.กี่สตางค์ครับ
ใช่ครับ ครับ 27.82 นะครับเดิมทีเนี่ย 34.9 นะฮะแล้วกฟผ.เนี่ยทำเรื่องมาขอลดให้อีก
ฮะ
สตางค์ก็เหลือ 27.82 ครับ
ก็27 สตางค์เศษๆกันแล้วกันนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
27 สตางค์เศษๆในส่วนที่เหลือเอา91ลบด้วย27นะฮะไอ้ที่เหลือนั้น
อืม จ่ายใครอืม
ไปจ่ายใครฮะ
อืม
ครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับจริงๆต้องบอกท่านคุณพี่ดนัยอย่างนี้นะครับว่าจริงๆ
ครับ
ค่าเชื้อเพลิงเราเนี่ยสูงกว่าข้อเท็จจริงFT เรียกเก็บเนี่ยมาตั้งแต่ปลายปี64แล้วต้งแต่ช่วงที่แก๊สเริ่มขาดนะแล้วก็มาขาดมากๆเนี่ยปี65ทั้งปีต้องบอกว่าไอ้
คัรับ ครับ ครับ
FT 90 กว่าเนี่ยมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นมานานแล้วล่ะ
ครับ
ตอนนี้พอเราก็รับต่ำมานานๆจนกฟผ.เนี่ยแบกรับหนี้มันจนจะสภาพรับจะไม่ไหว
ครับ ครับ
ถ้าไม่ไหวแล้วมันจะมีปัญหาทางการเงินเราก็เลยต้องปรับให้กฟผ.เขาเพื่อให้อยู่ได้ครับ
ครับ อ๋อครับครับหมายความว่า93สตางค์ลบด้วย27สตางค์ส่วนที่เหลือนั้นเอาไปเป็นค่าเชื้อเพลิง
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นค่าเชื้อเพลิงที่บอกว่าเป็นค่าเชื้อเพลิงนี่จ่ายไปที่ EGAT หรือจ่ายไปที่โรงไฟฟ้าไหนครับ
จ่ายไปที่ปตท.ครับ
จ่ายกลับไปที่ปตท.
ปตท.เป็น ใช่ครับรวบรวมแก๊สมาเสนอกฟผ.ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าค่าแก๊สเท่าไหร่เนี่ยปตท.ชาร์จมาที่กฟผ.เนี่ยเป็นตัวเลขจริง
ครับ
แต่กฟผ.เนี่ยบีบให้ลดค่า FT เพราะฉะนั้นเนี่ยกฟผ.จ่ายเต็ม 100% นะแต่ว่าไอ้รายจ่ายนะเต็ม100แต่เรียกเก็บเนี่ยไม่ได้ถึง100นะอันนี้ก็ให้กฟผ.เนี่ยเกิดภาระหนี้สินเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
อ๋อแสดงว่า ภาระที่เกิดจากต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่มันเพิ่มขึ้น มันฝังอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็ฝังอยู่ที่กฟผ.อีกส่วนหนึ่งฝังอยู่ที่ปตท.ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ปตท.ไม่อยู่เลยครับปตท.
พอปตท.
จ่ายจริง
ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ปตท.จริงๆต้องเรียนพิจารณาอย่างนี้นะคือตามกลไกเนี่ยปตท.จะชาร์จกฟผ.นะตามข้อจริงเลยข้อเท็จจริงเลยแต่ว่ากฟผ.
กฟผ.เขาก็จ่ายเต็มละจ่ายปตท.เขาจ่ายเต็มละ
จ่ายเต็ม
แต่เขาไม่ได้ผลักภาระมาที่ผู้ใช้ไฟทั้งหมด
100 แต่เขาเก็บ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขารับไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
รับไว้ส่วนหนึ่งนับไปนับมาก็เท่ากับว่าเราค้างหนี้กฟผ.ประมาณสัก110,000 120,000 ล้านโอเค
130,000 ล้านนะครับ
130,000 ล้านใน 91 สตางค์ค่า
130,000
FT เราหัก27 สตางค์ไปผ่อนหนี้กับกฟผ.ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ส่วนที่เหลือถามอีกทีส่วนที่เหลือเนี่ยมันไปจ่ายใครครับ
ครับก็ส่วนที่เหลือนะก็คือข้อแตกต่างที่ต่างจากค่าไฟฐานต้องบอกอย่างนี้นี่นะฮะว่า FT เนี่ยเราเทียบกับค่าไฟฐานปี58นะ 58เนี่ยค่าไฟฐานมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจากไฟฐานปัจจุบันเป็นไฟฐานเป็นค่าไฟในปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมาค่อนข้างเยอะถ้าเอาตัวเลขคร่าวๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของเชื้อเพลิงที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยประมาณเกือบ
ฮะ อืม อ๋อโอเคโอเค
90% 90% อีกประมาณไม่ถึง
โอเค
10% เนี่ยเป็นเรื่องของไอ้อะไรอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของ
โอเค ครับ
ค่าความพร้อมจ่ายที่พูดกันนะมีไม่ถึง
ครับ ครับ
10% ครับ
อ๋อไม่
ครับครับ
อืม
ถ้าฉะนั้นนะครับถ้าอธิบายกันอย่างนี้ก็คือไอ้64 สตางค์ที่บอกว่าเป็นค่าเชื้อเพลิงนั้นมันเป็นค่าเชื้อเพลิง ที่มันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ ค่าเชื้อเพลิงที่
ปี
ใช้ในการคำนวณค่าไฟฐานตอนนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับปี58ครับ
ปี58โอเคโอเค
โอ้
ครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่คราวนี้ในการคำนวณต้นทุนค่าเชื้อเพลิงครั้งนี้ที่เป็นที่มาของ FT 91 สตางค์นะฮะเราใช้ ต้นทุนแก๊ส LNG ที่นำเข้าจากต่างประเทศที่กี่เหรียญครับทราบว่าใช้ 20 เหรียญใช่ไหมฮะ
ครับ ครับตอนนี้ต้องเรียนนะฮะว่าจริงๆตามหลักเกณฑ์คำนวณค่า FT เนี่ยเราก็มีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะว่าคำนวณรอบนี้เราจะใช้ค่าเฉลี่ยของรอบไหน
ฮะ ฮะ
อย่างปัจจุบันเนี้ยเราใช้ค่าเฉลี่ยของเดือนมกราแล้วก็เรื่องค่าแก๊สอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ทางปตท.เนี่ยประมาณการเข้ามา
ฮะ ฮะ ฮะ
ซึ่งณตอนที่คำนวณเนี่ยเราประมาณการมาเป็นตัวเลขที่เห็นอยู่นะฮะก็คือประมาณทั้งในส่วนของอะไรนะปริมาณแก๊สในอ่าวไทยที่จะได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะก็ปริมาณ แก๊สขาดแล้วจะต้องเอาเสริมเท่าไหร่อันนี้คือประมาณการแล้วเสร็จมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็รับฟังความเห็นไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค โอเคโอเคทวนอีกนิดนะครับ
อืม
ที่เราใช้20กว่าเหรียญต่อ ล้าน BTU ราคาแก๊สในการคำนวณค่า FT นั้นนะครับ ไอ้20 กว่าเหรียญนี้ คำนวณโดยปตทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับณตอนนั้นที่เราประมาณการ
เขาประมาณการโดยปตทเขาประเมินล่วงหน้าหรืออย่างไรครับ
คือณมกราเนี่ยเขาก็ประเมินมาแล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ในการซื้อเขาก็ประเมินเฉลี่ยเขาต้องเรียนที่ด้านในนะว่าสถานการณ์แก๊สเนี่ยมันต้องมองไปข้างหน้าเพราะ FT เนี่ยเราเก็บเดือนพฤษภาถึงสิงหาถูกไหมตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าแก๊สจะเป็นเท่าไหร่
โอเค
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณการไปเพราะปกติ LNG เนี่ยมันจะขึ้นสูงในตอนปลายปีเพราะยุโรปเนี่ยใช้เยอะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบบที่ผมเรียนนะประมาณจะบวกหรือจะลบเนี่ยรอบถัดไปเราก็จะมาหักล้างกันเพราะฉะนั้นเงินมันไม่ได้หายไปไหนครับ
โอเค โอเค อ๋อเข้าใจแล้ว โอเค โอเคเราเข้าใจแล้ว เมื่อเดือนมกราคม 2566 ปตท.เขาประมาณการแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่เราเขาประมาณการว่าพฤษภาถึงสิงหาปีนี้ค่าแก๊สมันน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วใช้ตัวเลขนั้นมากำหนดค่า FT แต่ในความเป็นจริงตั้งแต่มีนาตั้งแต่กุมภามีนาเมษาราคาก๊าซมันก็ลงมาเรื่อยปัจจุบันนี้เหลืออยู่แค่
ใช่ครับ
11-12 เหรียญต่อล้าน BTU เท่านั้นเองไม่ใช่ 20 เหรียญละแล้วก็ในเดือนพฤษภามิถุนามันก็ยังทรงอยู่ในระดับ 10 กว่าเหรียญเท่านั้นเอง
ครับ
ทำไมเราไม่ทบทวนค่าเชื้อเพลิงใหม่ล่ะครับ
ครับต้องเรียนนะว่าในหลักการเรามีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะเราประมาณช่วงไหนแล้วก็ใช้ช่วงไหนอย่างช่วงถัดไปเนี้ยกันยาถึงธันวาเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเลขประมาณพฤษภาและให้ปตท.เขาดูในรายละเอียดอีกทีนึง
ครับ
ต้องเรียนว่าเราต้องยึดหลักเกณฑ์ก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวเลขเงินเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนอย่างช่วงก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นที่ LNG มันอยู่ในระหว่างขาขึ้นเนี่ย
ครับ
การประมาณการเกือบทุกครั้งเนี่ยมันก็จะต่ำกว่าที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่ากฟผ.ถึงแบกรับหนี้ตลอดนะอันนี้ก็
ครับ
คือเราต้องยึดว่า ตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้หนีไปไหนเพราะรอบถัดไปเนี่ยก็เอามาบวกลบกันและที่สามเนี่ยก็คือหลักเกณฑ์เนี่ยประกาศลงราชกิจจานะครับ
ครับ
อาจจะมีคนมาท้าทายฟ้องศาล
ครับ ครับ
ฟ้องอะไรเรื่องของปปช.อะไรต่างๆเนี่ยเราต้อง
ครับ
แบกเพราะว่าด้านหนึ่งอ่ะก็คือว่า รัฐวิสาหกิจอาจจะเสียแบบที่บอกกฟผ.อาจจะหนี้เพิ่มขึ้นแต่อีกส่วนหนึ่งก็ อาจจะชาร์จราคาต่ำกว่าหรือสูงกว่าอันนี้ก็ต้อง balance กันให้ดีครับ
แต่คราวนี้ในความเป็นจริงในทางธุรกิจเนี่ยนะครับคนผลิตไฟขายเนี่ย มันโอเคมันมีจำนวนหนึ่งที่เขาซื้อ long term แต่ว่าจำนวนไม่น้อยที่เขาซื้อ spot หรือซื้อ short term หรือซื้อ medium term นะครับอย่าง LNG เนี่ยถ้าเขา ออเดอร์ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาเมษาและมันก็จะมาถึงประเทศไทยพฤษภามิถุนากรกฎานั้นนะครับต้นทุนในความเป็นจริงในทางธุรกิจมันก็แค่10 กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะ แสดงว่าถ้าคิดค่า FT เท่านี้โดยอิง 20 กว่าเหรียญเขาก็มีกำไรพิเศษต้องเยอะเลยนะ
มีส่วนต่าง
แบบเรียนพิจารณาแบบอย่างเงี้ยนะครับแบบที่ผมบอกอะว่าต้นทุนจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยเราคิดตามจ่ายจริง
อืม
แล้วก็เอาส่วนที่เหลือที่ต่างกับประมาณการ FT เนี่ยไปบวกลบในรอบถัดไป ตรงเนี้ยแบบที่บอกเงินในการคิดค่า FT มันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่เท่าเดิมนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าประมาณการสูงเกินไปมันก็จะเก็บต่ำยอดหนี้ก็จะไปบวกรอบหน้าถ้าประมาณการต่ำแล้วเก็บเกินสูงเพราะฉะนั้นมันก็จะเอาไปหักลบรอบหน้า
อ๋อ
นะครับ
โอเค
มันครับ
ถ้าผมอธิบายอีกทีก็คือว่า เราคิดค่า FT ในช่วงพฤษภาถึงสิงหาโดยยึดเอาต้นทุนแก๊สอยู่ที่ 20 กว่าเหรียญสมมุตินะแต่ในความเป็นจริงพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยมันแค่ 10 เหรียญเอาสมมุตินะ
ครับ
ในการคิดค่า FT ของไฟงวดถัดไปเนี่ยของงวดถัดไปเนี่ยก็จะเอากำไรที่เกินควรในช่วงพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยไปหักค่า FT ในงวดถัดไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้วิธีการนี้ใช่ไหมฮะ
หักตาม
ใช่ครับ
หักตาม
เพราะต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยมันไม่ถึง
อืม
เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นการใช้สมมติฐานน่ะมันก็เป็นสมมติฐานที่ตามหลักเกณฑ์
เออ
ถ้าพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยมันสูงหรือมันเปลี่ยนไปเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่คราวนี้แต่ที่ผมเรียนนะฮะว่าแนวโน้มเนี่ย LNG ในตลาดโลกเนี่ยมันจะแพงขึ้นตอนปลายปี
โอเคโอเคเอ๊ะในเมื่อเป็นอย่างนี้นะในเมื่องวดที่2ของปีนี้ดูเหมือนจะคิดค่า FT โดยใช้ราคาแก๊สที่เกินจากราคาความเป็นจริงของตลาดโลกที่เขาซื้อหากันจริงๆนะ ดังนั้นไอ้ส่วนเกินนั้นควรจะไปลดหย่อนค่า FT ในงวด4เดือนสุดท้ายของปีนี้แต่ทำไมคุณคมกิจเมื่อวานบอกว่า4เดือนสุดท้ายมีตั้ง4ปัจจัยเสี่ยงให้ทำใจเผลอๆค่าไฟจะย้อนกลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะแบบที่ผมอธิบายเนี่ยว่าปัจจัยเสี่ยงของการขึ้นค่าไฟเนี่ยค่าไฟที่มันแพงอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมาจากไหน อันแรกเลยเนี่ยก็คือว่าแก๊สในอ่าวมันลดลงทุกคนต้องยอมรับว่าเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของแก๊สในอ่าวนะจาก200เนี่ยจะไปถึง600ปลายปีได้หรือเปล่าอันนี้ยัง question อยู่นะเพราะว่า ทางได้รับแจ้งมาว่าช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงมรสุมการไปเจาะแก๊สในอ่าวเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะมีความยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก๊สมันน้อยกว่า600เนี่ยตามที่ commit เอาไว้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผลลบต่อ FT แล้วนะเพราะว่าแก๊สในอ่าวมันถูกกว่าก็คือต้องนำ LNG มากกว่า มากกว่าอันนี้เป็นหนึ่งปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงแล้วนอกจากราคา LNG อันที่สองก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่
บาทอ่อน
ประมาณการที่
อัตราแลกเปลี่ยนด้วย
อัตราแลกเปลี่ยนก็ด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของน้ำมันดิบดูไบที่ก็แพงกว่าที่ประมาณการแล้วน้ำมันดิบดูไบตรงนี้จะส่งผลต่อราคาแก๊สในอ่าวเพราะนั้นมันมีปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นมากกว่า
โอเค
ซึ่ง LTA ก็มีสิทธิ์แล้วเพราะว่าปลายปีมันจะขึ้นต้องแย่งกันซื้อทางยุโรปนะครับ
โอเค
เพราะช่วงฤดูหนาวแพงอยู่แล้ว
โอเคดังนั้น FT ส่วนเกินในงวดที่ 2 แม้ว่าจะไปหักกลบกับงวดที่
ครับ
3 ของปีนี้แต่ว่ามันอาจจะสู้ปัจจัยลบทั้ง
อืม
3-4 ปัจจัยไม่ได้ว่างั้นเถอะถูกไหม
เออมันมีปัจจัยอื่นมาบวกอีก
ถูกนะครับเพราะว่า
โอเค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 
ปัจจัยที่พูด ยังไม่เกิดทั้งนั้นนะเราไม่
ค่ะ
โอเค
จะเอามาพิจารณาตอน
โอเค
ให้มันเกิดแล้วก็ไม่บวกลบกันดีกว่า
โอเค โอเค
อ่ะ
โอเคได้ได้ได้
รับทราบกันตามนี้นะคะท่านเลขาคะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณคมกฤษครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะท่านเลขากกพคุณคมกฤษตันตวานิชค่ะ